สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ Saber กับความคุ้มค่าเล่นได้ทุกคอนเทนต์ แอล สี่ หรือ อี หนึ่ง อันไหนเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ากัน ต้องมี Sunday จริงไหม อี สอง ไม่แรงจริงหรือเปล่า ในคลิปวิดีโอนี้ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับ จะเป็นยังไงกันบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยจ้าสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับ จะไม่มีการมานั่งอธิบาย Mechanics นะครับว่าตัวละครเป็นยังไงใส่ Relics แบบไหน หรือต้องจัดทีมยังไง เพราะว่าช่องอื่นเนี่ยเขาทำกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับในช่องของเราครั้งนี้นะครับจะเป็นคำนวณในแง่ของ Damage แล้วก็ความคุ้มค่าในการลงทุนครับ เปิดอะไรก่อนเปิดอะไรหลังดี แล้วก็เปิดเพื่อนร่วมทีมเข้ามาเนี่ยให้ Damage เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นการคำนวณล้วนๆไม่ได้มโนมาแต่อย่างใดนะครับโอเค อันดับแรกเดี๋ยวเรามาที่ Disclaimer ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะด้อยค่าตัวละครนะครับ เพียงแต่เป็นการคำนวณให้เห็นถึง Damage ที่เพิ่มขึ้นและความคุ้มค่าในการลงทุน เพื่อให้ตัวละครที่คุณรักสามารถทำ Damage ได้อย่างรุนแรงในงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งการคำนวณความคุ้มค่าทั้งหมดจะพิจารณาจาก Damage ทีม Saber เท่านั้น โดยมิได้ประเมินความคุ้มค่าในแง่ของความหลากหลายในการใช้งาน เนื่องจากความหลากหลายเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพ ไอ ดี ของแต่ละคน ดังนั้นรับชมคลิปวิดีโอกันอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์และเนื้อหาในวิดีโอนี้ทั้งหมดเพื่อนๆสามารถนำไปแชร์ต่อนำไปทำคอนเทนต์ต่อยอด แล้วก็สามารถนำไปลงในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองได้เลย ทางผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ขอเพียงแค่ทิ้งเครดิตของช่องหรือว่าลิงก์ของคลิปวิดีโอไว้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มคอนเทนต์กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่กราฟตัวแรกเลยนะครับสำหรับตัวกราฟ Damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตัวแนวตั้งเนี่ยจะเป็นทีม Damage ที่เพิ่มขึ้นครับ แล้วก็แนวนอนเนี่ยจะเป็นการลงทุนในแบบต่างๆครับ ซึ่งการคำนวณในครั้งนี้เราจะเริ่มจากทีมที่ถูกที่สุดก็จะเป็น Saber ชิงหวิน เปล่า แล้วก็ลุงกาลาเกอร์นะครับ โดยคำนวณ Average นะครับทั้ง Multiple Target แล้วก็ Single Target เลยนะครับผม ก็ point แรกเลยแล้วกันครับ ก็ไม่พูดไม่ได้นะครับสำหรับ Sunday เนอะก็ถ้าเอามาแทนทิงหวินเนี่ยจะทำให้ overall damage ขยับอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เนื่องจาก Sunday เนี่ยสามารถดึง turn ได้แล้วก็ช่วยเติมพลังงานได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็น point หนึ่งที่ทำให้เล่นกับ Saber ได้ดีมากๆนะครับ ถัดไปครับการแทนที่เปล่าด้วย เอ็ม ซี เนี่ยให้ Damage เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ถ้าใครมี Tribbie เนี่ยก็ใช้ Tribbie ได้นะครับ โดยจะให้ Average Damage อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นว่า เอ็ม ซี กับ Tribbie เนี่ยต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย เอ็ม ซี เนี่ยถูกใช้ในหลาย ๆ ทีมมากนะครับ ก็เลยคิดว่า เอ็ม ซี อาจจะไม่ว่างนะครับผมก็เลยใส่คำนวณน้อง Tribbie เข้ามาด้วยนะครับ ถัดไปครับจะเป็นตัว Light Cone นะครับให้ Overall Damage ขยับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถัดไป อี หนึ่ง อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อี สอง อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมในครั้งนี้ อี สอง เนี่ยไม่ได้น่าสนใจมากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับตัวละครอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับลำดับถัดไปครับก็ไปดูในแง่ของความคุ้มค่ากันบ้างนะครับสำหรับความคุ้มค่านะครับเราจะนำเสนอเป็น พี ซี ไอ นะครับหรือว่า Performance ต่อ Cost Index นั่นเองนะครับผม แนวตั้งเนี่ยก็จะเป็นค่า พี ซี ไอ เนอะส่วนแนวนอนจะเป็นการลงทุนแบบต่างๆ ซึ่งการคำนวณเนี่ยก็เริ่มคำนวณจากทีมที่ถูกที่สุดเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เฉลี่ยมาแล้วทั้งเป้าเดี่ยวแล้วก็เป้าหมู่เลยนะครับสำหรับค่า พี ซี ไอ เนี่ยเราคำนวณนะครับโดยพิจารณาจาก Damage ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จำนวน rolls ที่เราจ่ายนะครับซึ่งจำนวน rolls ที่เราจ่ายเนี่ยเราจะคำนวณจากตัว Math Algorithm ของคุณ Eggs Conquerors นะครับบวกกับตัวข้อมูลจาก Official นะครับสำหรับตัวละครนะครับเราจะประเมินอยู่ที่ เก้าสิบ rolls การันตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ win rate ครับ ส่วนตัว Light Cone เราจะประเมินอยู่ที่ แปดสิบ rolls การันตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ win rate นะครับผมสำหรับค่า พี ซี ไอ ที่โชว์ในกราฟนี้ครับ เราจะพิจารณายังไงว่าอันไหนคุ้ม อันไหนไม่คุ้ม แล้วก็ทางผมเนี่ยทำตัว พี ซี ไอ Standard ทางด้านขวามาให้แล้วนะครับ ถ้าหากว่า ศูนย์ถึงสาม เนี่ยไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่นะ สามถึงหก เนี่ยก็ถือว่าปกติทั่วไปนะครับ หกถึงสิบ เนี่ยถือว่าน่าสนใจแล้ว แต่ถ้า สิบ ขึ้นไปเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ คุ้มจุกๆไปเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ Sunday นะครับกับงบ หนึ่ง ทองนะครับผมก็ให้ความคุ้มค่าอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ เรียกได้ว่า Sunday เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ need มากๆสำหรับ Saber เลยนะครับลำดับถัดไปนะครับก็คือเอา Tribbie มาแทน เอ็ม ซี นะครับในส่วนตรงนี้เนาะตามที่ได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับใครที่ เอ็ม ซี ว่างงานอยู่ก็สามารถใช้ เอ็ม ซี ได้นะครับผมถ้าเปลี่ยน เอ็ม ซี มาเป็น Tribbie เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าถัดไปทางด้านขวานะครับจะเห็นว่าใครที่ เอ็ม ซี ไม่ว่างไปเล่นตี้อื่นเนาะและมีแค่เพล่าเนี่ยการเอา Tribbie มาแทนเพล่าเนี่ยให้ความคุ้มค่าอยู่ที่ หกจุดแปด เลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าหลายตี้เนี่ยก็ need Tribbie มากๆเช่นเดียวกันนะครับถัดไปครับเป็น Light Cone ประจำตัวของ Saber นะครับความคุ้มค่าอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ครับ อี หนึ่ง อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับผมซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัว แอล ซี นะครับเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่า อี หนึ่ง นั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่าในแง่ Damage เนี่ยจะแตกต่างกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในแง่ความคุ้มในการกดนะครับผมโอกาสออกสูงกว่าก็เลยทำให้ความคุ้มค่าเนี่ยสูงแซงขึ้นไปนะครับถัดไป อี สอง นะครับอยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับผมไม่ได้โดดคุ้มขึ้นไปมากนักสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นเนาะเพราะฉะนั้นนะครับจากกราฟนะ Sunday ครับเป็นตัวเลือกที่คุ้มที่สุดเลยครับมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะถัดไปจะเป็น แอล ซี นะครับแล้วก็เป็นน้อง Tribbie นะครับซึ่ง Tribbie เนี่ยนอกจากปาร์ตี้ของ Saber แล้วเนี่ยสามารถนำไปเล่นกับตี้อื่นได้อีกหลายตี้เลยนะครับผมก็มองว่า support สองตัวนี้ทั้ง Sunday และ Tribbie เนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ควรจะหามีติด ไอ ดี ไว้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับเพราะว่าไปได้หลายตี้มากๆนะลำดับถัดไปครับสำหรับใครที่สนใจเฉพาะตัว Saber อย่างเดียวนะว่าการปลด Ailerons เนี่ยจะได้ให้ Damage เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทางเราก็คำนวณแยกออกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณนะครับตัว Damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับแนวตั้งส่วนแนวนอนก็จะเป็นการลงทุนในแบบต่างๆเช่นเดียวกันนะครับผมก็อันแรกครับก็จะเป็นตัว Light Cone ก่อนเลย Light Cone เนี่ยให้ overall damage ขยับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อี หนึ่ง ยี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขยับอีกทีก็จะเป็น อี สอง เนอะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี สาม ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ครับเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขยับอีกทีที่ อี สี่ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักที่ อี ห้า เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และโดดจริงๆเนี่ยคือ อี หก นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวก็มองว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ อี หก เนาะก็ดาวที่สำคัญเนี่ยของ Saber เนี่ยก็จะไปอยู่ที่ อี หก ซะมากกว่านะครับแล้วถัดไปครับก็จะเป็นตัวกราฟที่แสดงความคุ้มค่านะครับผมซึ่งกราฟความคุ้มค่าเนี้ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตัว Light Cone นะครับคุ้มกว่า อี หนึ่ง เนาะโดยความคุ้มค่าของ Light Cone อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ครับ อี หนึ่ง อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ถัดไป อี สอง ครับ ห้าจุดสาม นะครับผม อี สาม อยู่ที่ สองจุดสอง ครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขยับที่ อี สี่ ทีนึงครับ สี่จุดห้า แล้วก็ อี ห้า สองจุดศูนย์ แล้วก็โดดสุดท้ายเลยคือ อี หก ก็คือ สิบเก้า ไปเลยนะครับดังนั้นนะครับสำหรับใครที่จะลงทุน Saber ก็คงจะแนะนำเป็นตัว แอล ซี เท่านั้น แต่เอาจริงๆตัวที่จำเป็นจริงๆสำหรับ Saber เนี่ยผมมองว่า Sunday เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับ Saber ตอนนี้เนาะถ้ามีงบหนึ่งทองเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว Sunday ละกัน เพราะว่านอกจาก Saber แล้วเนี่ยสามารถเอาไปเล่นที่อื่นได้ด้วยนี่ก็คือในแง่ความหลากหลายก็ชนะด้วย แล้วก็ในแง่ความคุ้มค่าเนี่ยก็คุ้มกว่ามากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัว แอล ซี แล้วนะฮะแล้วถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนสุดท้ายของคลิปวิดีโอเนาะก็คือคำถามว่าผมจะกดหรือเปล่านะครับสำหรับ Saber ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะไม่กดขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้จะ confirm ว่ากดเลย เพราะว่าตอนนี้ ไอ ดี ผมก็ไม่มี Sunday อยู่ใน ไอ ดี นะครับคราวนี้ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าจะกดทั้ง Sunday ทั้ง Saber เนี่ยมันงบสองทอง หรือว่าถ้าหากว่ามันมีพอสำหรับสองทองเนี่ยเอาสองทองไปลงกับอันอื่นดีไหมอันนี้ก็กำลังพิจารณาอยู่เช่นเดียวกัน เพราะว่าณตู้ปัจจุบันเนี้ยก็จะมี Phainon อี สอง ด้วยซึ่ง Phainon อี สอง เนี่ยก็โกงมากๆนะครับผมวันนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วกัน เพราะว่าใจหนึ่งก็อยากกด Phainon อี สอง ใจหนึ่งก็อยากกด Sunday เพราะว่า Sunday เนี่ยถ้าเรามองดูแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เพิ่ม Damage ให้ทีม Phainon ได้เยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าเขาไปได้กับหลายทีมมากๆ และผมก็ยังมองว่าในอนาคตเนี่ย Mechanics ที่เติม Energy แล้วก็ Mechanics ที่ดึง turn เพื่อนๆเนี่ยยังสามารถนำมาใช้งานได้ในอนาคตต่อไปเรื่อยๆอันนี้แค่มุมมองเฉยๆนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นไอเดียแล้วกันครับ เผื่อใครจะเอาไปพิจารณากดตัวละครเนาะสำหรับคอนเทนต์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีแผนที่จะกดกาชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้ตอนนี้ หรือว่าเป็นตัวละครที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วย สิบ โรสทองออกกันแบบรัวๆไปเลย สุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะ บ๊ายบายจ้า